สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นาฬิกาแห่งเกาหลี ซีรีส์ความรู้จากโรงเรียนสอนภาษาเกาหลี โซวอนอุบลราชธานี สำหรับพี่น้องแรงงานไทยที่กำลังเตรียมตัว หรือกำลังทำงานอยู่ในแดนกิมจิ การเข้าใจวัฒนธรรมการทำงานของคนเกาหลี คือกุญแจสำคัญ สู่ความสำเร็จและความสุขครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสนิสัยคนเกาหลี และวิธีปฏิบัติที่คุณควรต้องรู้ หัวข้อที่ 1 จังหวะชีวิตที่เร่งรีบ Palli-Palli จิตวิญญาณของคนเกาหลีคือ ความเร็ว หรือที่เรารู้จักกันในคำว่า Palli-Palli ที่นี่ เวลาคือทุกสิ่ง การทำงานต้องมีประสิทธิภาพสูง และการตรงต่อเวลาถือเป็นความเคารพสูงสุด สิ่งที่ต้องปฏิบัติคือ มาถึงที่ทำงานล่วงหน้าอย่างน้อย 10-15 นาที การมาก่อนเวลาคือการเตรียมตัว ไม่ใช่แค่มาทันแบบที่เราคุ้นเคยที่บ้านเรานะครับ หัวข้อที่ 2 ระบบอาวุโส และความเคารพที่มองไม่เห็น วัฒนธรรมเกาหลีมีระบบอาวุโสที่ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นอายุ หรือลำดับชั้นในที่ทำงาน ซอนแบ หรือรุ่นพี่ ข้อควรปฏิบัติทางจิตวิทยา 1. การโค้งคำนับ อินซา จงโค้งคำนับด้วยความเคารพต่อหัวหน้า และผู้อาวุโสเสมอ ยิ่งโค้งต่ำ ยิ่งแสดงความนับถือมาก 2. ใช้สองมือ เมื่อยื่นของ รับของ หรือแม้แต่รินเครื่องดื่มให้ผู้อาวุโส ให้ใช้สองมือประคองเสมอ นี่คือมารยาทขั้นพื้นฐานที่สร้างความประทับใจที่ดีที่สุด 3. การเรียกชื่อ พยายามใช้คำเรียกตามตำแหน่ง เช่น ซาจังนิม หรือนิม ต่อท้ายชื่อเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่า หากไม่แน่ใจ ให้ใช้คำพูดที่สุภาพไปก่อน จำไว้นะครับ มารยาทและความอ่อนน้อมของคุณ จะช่วยลดช่องว่างทางภาษาได้เป็นอย่างดี หัวข้อที่ 4 ทีมเวิร์กและการแบ่งปัน 공동체 แม้ว่าคนเกาหลีจะดูเคร่งเครียดในที่ทำงาน แต่พวกเขาก็ให้ความสำคัญกับการเป็นทีม และพวกเดียวกันสูงมาก สิ่งที่ต้องปรับตัวคือ เข้าร่วมกิจกรรม หากมีงานเลี้ยงหลังเลิกงาน หรือเฮชิก การเข้าร่วมแสดงว่าคุณยอมรับที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม วัฒนธรรมการแบ่งปัน หากคุณซื้อขนม เครื่องดื่ม การแบ่งปันให้เพื่อนร่วมงานชาวเกาหลี ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สร้างความผูกพัน แม้จะมีแค่นิดเดียวก็ต้องแบ่ง อย่าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว หลีกเลี่ยงการซักถามเรื่องเงินเดือน ชีวิตคู่ หรือครอบครัวของเพื่อนร่วมงานอย่างรวดเร็ว เว้นแต่พวกเขาจะเปิดประเด็นเอง การปรับตัวสู่การทำงานในเกาหลีนั้น ท้าทาย แต่ไม่ได้ยากเกินความสามารถของพี่น้องคนไทยครับ ขอให้ทุกคนโชคดี และอย่าลืมว่า การเตรียมตัวที่ดีที่สุด เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม ความรู้และความเตรียมตัวที่ครบถ้วน เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานที่เกาหลีแบบนี้ มีให้คุณได้เรียนรู้ทั้งหมด ในคอร์สเรียนเตรียมบินของโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอน อุบลราชธานี ถ้าคุณพร้อมที่จะสร้างโอกาสและยกระดับชีวิต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา แล้วพบกันในห้องเรียนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์หน้า สวัสดีครับ